ผมสวัสดีครับพี่น้องทาง Buffaloes Thailand เฮานะครับช่องควายไทยเฮาช่องใหม่ในหอย48ไทยทำเองนะครับ ถ้าพี่น้องมาตลาดงัวตลาดควายนะครับคิดบ่ออกบอกห้อยจวบนะครับ อาจวบสวัสดี อยู่ดีสำบาย <laughs> ว่าได้พอกันโดนนะครับว่าได้พอกันโดนนี่ครับในหอย48มาแล้วนะครับสิมาทายควายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้ว บักภูนี่หลายปานใดอาจวบ 20,000 นะครับ 20,000ควายผูยังราคาถืออยู่นะครับราคาเบียดเบียดเนื้ออยู่นะครับ เป็นราคาเนื้ออีแม่โอ้ยเขาแต่ยัน
แม่ลูก53,000
53,000นะอาจวบนะ กับผมนึกบ่ออกบอกอาจวบกับอาจ้อยได้คลิปแท้นะครับมาตลาดซื้อขายโคกระบือ ฟังร้อยเอ็ดเฮานี่นะครับ ห้อยต่ำนะครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะพยายามพี่น้องทางศรีสะเกษเบิ่ง ราคาควายแม่ก็ยับขึ้นไปแล้วนะครับ ครับผม บ้าน ครับเอามาสี่ตัวว่าจบ7ตัวเหลือ4เป็นคือสีหมานเนาะช่วงนี้เนาะอยู่ดีสบายนะอาเนาะ
ได้แตะทุนได้แตะทุน
ครับผมอาจวบผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
096
096
402
402
7723
7723นะครับขอบคุณอาจวบหลายๆนะครับเราเคยถ่ายคลิปกล้วยน้ำกันประจำนะครับ ครับ ผม คมนี่หลายปันไดพอนี่ 80,000ได้ข่าวว่า ผมได้ยิน แวบๆนะครับได้ยินแวบๆว่าท้องเก้าจะเลื่อนไว้บ่ ตัวนี้ว่าท้องเก้าจะเลื่อนไว้ ครับ ผสมแท้ผสมเทียมนะครับมีเบิดแล้วนะครับทุกมือนี่กล้วยราคาหลอดไปบ่หน่อย อุ้ยโทษครับโทษ ครับ 89,000 บาท <laughs>
เออ
กล้วยกับลูกตัวผู้นะครับกล้วยเพิ่นวัดส่วนสูงขาหนาหวัดหลังแม่นว่าพอ
ครับ130ครับ
130นะครับพอวัดไห้แล้วนี่ทีมงานควายงามห้องมันนี่ สวยๆได้นะพ่อแม่พี่น้อง พ่อผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
นี่ก็ครับ
เบอร์โทรนะพ่อ
098
098
41
41
573
573
69
69คุณพ่
ผสมครับ
อปฐมนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเพิ่นว่าทองเก่าเจริญไว้ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องไม้นะครับในหอยที่8ติดลงช่องไม้เลยนะครับ ทางนั้นวัดกันอยู่นะครับวัดความสูงกันอยู่ทางพุ่น ใส่ตลับเมตรวัดกันเลยนะครับทุกมือนี่ นำหาอาจอยว่าท่านเห็นอยู่นะครับนำหาอาจอยว่าท่านเห็นเดี๋ยวผมจะลอง สืบราคาฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับผมทีมงาน เป็นบานนะครับโคมนี่กำลัง ต่อรองกันอยู่นะครับต่อรองกันนะ โอ้ รถ ครับอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่ง เป็นว่าลูกมันยังดูดนมอยู่นะครับลูกตัวเมียยังดูดนมอยู่ ไทย ครับผม ห้องไว้หลายบันไดอ้ายนี่ 360,000ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ คู่นี้ ลูกพ่อได้อ้าย ลูกเบิ่มพันล้านนะครับลูกเบิ่มพันล้าน ได้จักเดือนแล้วแม่ รอพันรอบนะครับรอพันรอบ รอบหนึ่งกับสิ21 วันนะครับงวดทองอยู่9 เดือนกล้วยทองอยู่9 เดือนนะครับ พ่อแม่พี่น้องมีไว้นะครับหาพอดีๆใส่ไว้ราคากล้วยเฮาขยับมาหลายแล้วนะครับตัวนี้งานประกวดกันหลายแล้วนะครับ แบบสวยๆเลยนะครับ
ทำไปน้ำเจ้าน้ำ
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับลูกเบิ่มพันล้าน
เอาอยู่นี่ก็อยู่นี่แต่ว่าคนเห็นหาจนเจ้าไปได้หรอล่ะ คันเธอทำบุญนี่จะข่อยก็มาคือกัน
ห้อยเป็นกำลังต่อรองนะ
เราคือกันเราก็มาอยู่น้ำข่อย
อุ๊บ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  ผมขอเบอร์ฝากพี่น้องทางช่องเฮาเนี่ย
083ครับ
083
1433
1433
429ครับผม
429ในห้อย
ไออูครับ
ห้อยอู
ครับผม
ครับผม อยู่กอกหลายบ่าย
มีอยู่ครับ
นี่อยู่นะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมจิขามฟังมาทายควายงามฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทางในห้อยเฮานะครับ ขวาไทยนะครับขวาไทยขอบคุณหลายๆนะครับให้มันๆได้
ครับผม
ผม อันอุบลควายงามนะครับมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮาแล้วนะครับ
เดี๋ยวลงสองของจักบาท
กับผม หลายบันไดอ้ายนี่
เปิดไว้90,000ค่ะ
90,000ทองไป
ผสมไว้แล้วครับรอผ่านรอบ
รอพันรอผสมพอได้ไว้อ้าย
ผสมแก้วขวัญครับ
แก้วขวัญนะครับแก้วขวัญ ขอบคุณทีมงานอุบลควายงามเอามาหลายบ่อ้ายมื้อนี้
เอามา12ตัวครับ
12 ตัวย่างจักตัวมื้อนี้
ยังอยู่6ตัวครับ
กับผม นะครับ ตัวใดเนี่ยผมขอ
นี่ครับแม่น
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับอุบลควายงามเฮามาแล้วห้อยตำเพิ่นมาอาจารย์มาทางอุบลควายงามนี่ครับเพิ่นฝากไว้นะครับ นี่ครับตัวจังตัวนี้หลายเป็นไดอ้ายนี่
ตัวนี้ลูกเก่าจะเริ่มมีใบมีหลอดเปิดไว้120,000
120,000นะครับ120,000ลูกเก่าเจริญห้องไว้120,000นะครับ มีใบมีหลอดเบิดนะครับ
ครับ
ตัวถัดมา
ตัวต่อไปลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือดาวเหนือซีพี ครับผมหลายเป็นได้ไอ้
เปิดไป77,000ครับ
77,000นี่ครับ
120,000ครับ
นั่นครับ นอกในก็ซ้ำกันนะครับตัวนี้ก็120,000คือกันนี่ ราคาห้องไว้นะครับราคาห้องไว้ตัวนี้ลูก อันนี้ลูกตัวใดอ้ายนี่
อันนี้ลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับลูกเบิ่มพันล้าน120,000นะครับงวควายจักเดือนไหน
ปีเต็มๆเลย
ปีเต็มๆนะครับปีเต็มๆเพิ่นสนเข้าไว้แล้วนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำคอป้องนะครับ ครับผม
120,000ต่อรองได้ครับผม
120,000ต่อรองได้นะครับ120,000ต่อรองได้ครับชุดหนึ่ง ขอบคุณทีมงานอุบลหลายๆนะครับที่ให้ทางได้หอยชี้แปดไทยตามแม่ลูกได้อ้ายหลายเป็นได
แม่ลูกเปิดไป250,000
250,000นะครับ250,000
ลูกเก้าจะเริ่มแม่ผสมของกลางบ้านไว้ครับ
ครับผม วัดสูงเท่าใดอ้ายนี่
แม่สูง137ครับ
137นะครับนี่ครับทีมงาน
ลูก 130ครับ
ลูก130นี่ครับทีมงานควายงามเพิ่นเป๊ะๆเลยนะครับขอบคุณหลายๆนี่สวยๆเลยโคมทางคุณหลาย
ของเพิ่นครับของเจ้าขายไปแล้วครับ
ของเพิ่น อ๋อตัวนี้เด้
ตัวนี้ลูกเจ้าสั้นเปิดไป150,000ครับ
นี่ครับ ขอบคุณทีมงานอุบลหลายๆมี บัก
ไปต่อบ่มาเล่น
ดอนแมนปะ
ไปพุ่นบ่ ครับ
กับ
ตัวดอนของเพิ่นครับ
ของอายจำนี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรขอนี่ชัดๆนะ
091
091
335
335
8340ครับ
8340ในหอย
ติดต่อได้อเอฟาร์มตะการครับ
อเอฟาร์ม
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมกับพึ่งเขามาชมควายงามทางผีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ปกติเฮาก็สิไปน้ำสนามประกวดกันประจำนะครับตัวนี้ตลาดควาย
ไปเห็นไปสนามประกวดไปเห็นตลอดครับผม
ครับผมอเอ
ครับอเอฟาร์ม
ควาย อเอฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่แบ่งปันราคาควายฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับครับผมเป็นจังไดครับตลาดซื้อฟังควายนี่ยอมรับว่าคึกคักหลายกว่าฟังงัวนะครับทุกมือราคาดีขึ้นดีใจน้ำพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ อีกช่องทางหนึ่งทางช่องในหอย18เฮานะครับ ฝากไว้นะ กำลังสนเข้าใหม่
ก็เสือน้องข่อยแม่ลูก
อยู่ทางฝุ่นนะ ครับแล้วบอกพ่อ <laughs> ครับผมห้องว่า ห้องไว้หลายบันไดพ่อ ห้องไว้หลายบันไดครับเนี่ย 130,000ครับ ลูกพ่อใดพ่อ ผมนี่ตัวใหญ่นะครับลูกบาทห้องไว้อาหมูสวัสดีครับ
ครับผม
หมูมาตั้งกล้วยแล้วนะห้องไว้130,000นะครับลูกเบิ้ลพร้อมหลานเราเมียนแข้งขาใหญ่ดีนะครับขออนุญาตคุณพ่อไทยนะครับ ก่อนสิจบคลิปเฮาผม
สนใจก็ไปหาโลดอยู่
อยู่บ้านใดพ่อ
บ้านนาเลี้ยงอำเภอหนองคำ
จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะ
ครับเอามาตัวเดียวเด็ดๆเลยป่ะพ่อ
นี่แม่กับลูก
ครับเมื่อกี้เพิ่นถามมาสนามสมเด็จเฮากล้วยเข่าจากโมงพ่อ
ว่ายมันจะมือเอื้อนมือเขาตั้งแต่พวกละตีสามตีอย่างพวกละ
อ๋อ เข่าตี 3เนาะ
ตีหนึ่งตีสามเขานี่ละ
เดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องครับตี 3มื้ออื่นไปทางสมเด็จนะครับพ่อได้ นี่ครับ พ่อจำเบอร์โทรได้ป่ะผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องเขาเนี่ย
โอ้ยไม่จำอะไร
คุณพ่อหยังหาพี่น้องถามหาในตลาด
พ่อเสิร์ช
พ่อเสิร์ชนะครับพ่อเสิร์ช
ประเสริฐนาเลี้ยงเขาเนี่ยบ้านนาเลี้ยงตำบลสามัคคี
ครับ
อำเภอหนองคำ
ครับผมนี่ครับชุดนี้อยู่คอกหลายบ่พ่องามๆจังสิ
มีอีกซ้ำแม่ลูกนึงอยู่
ครับผมนี่ครับ
กับแม่สาวอีกตัวหนึ่ง
ครับ130,000นะครับ
แม่สาวตัวหนึ่งแสนกว่า180,000แม่สาวตัว
ครับผม แม่สาว180,000นะครับ
ครับ
อันนี้130,000 ได้แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ควายดำ นี่แม่ลูก 130,000ควายดอนลูกดำ
ครับผม ครับผม
อยู่เงินดอนลูกดอน
ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับให้ทายทำครับผม ตลาดบรรยากาศเฮามื้อนี้นะครับ ผมตลาด ซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับฟังควายเฮาเปิด ตั้งแต่แรงวันศุกร์นะครับมือว่านควายเข้ามามือว่านนะครับพี่น้องมาเลือกเอาเศร้าๆก็มาเลือกเอาได้นะครับเศร้าๆมาเลือกเอาได้ยังทันนะครับ ปกติหลายกว่านี้นะครับตอนนี้สายแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องใหม่นะครับ Buffalo Thailand หรือควายไทยเฮานะครับ โดยนายหอยที่8เป็นผู้ไทยทำนะครับเอากลุ่มสนใจเฮาก็คือผู้เลี้ยงควายเฮานี่แหละ ส่วนช่องนายหอยที่8ทางงัวเฮาก็สิทายทำฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับมาเลือกเอาได้นะครับ ทุกเสาร์วันเสาร์นะครับก็มีทีมงานอเอฟาร์มเฮานี่แหละทางอุบลนะครับที่ให้ไทยทำหอยตำหอยจวบนะครับเดี๋ยวพี่น้องทางศรีสะเกษผมจะเข้าไป ถ่ายทำฝากพี่น้องเรื่อยๆนะครับฝากนะครับมีสนามประกวดใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้นะครับช่องใหม่ สดๆร้อนๆเนาะเฮาโดยนายหอยซี่8เป็นผู้ถ่ายทำนะครับ Buffalo Thailand หรือควายไทยเฮา